ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็มา ฟังธรรมะภาคปฏิบัติกันต่อฮะ ไม่รู้ฟังหลายๆตอนเบื่อกันหรือยังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าฝึกไปถึงไหนแล้วเนี่ย ตั้งใจฝึกกัน แต่ที่ ได้คุยได้ฟัง เจ้าภาพหลายๆท่านหลายๆคนที่ได้ฟัง ก็บอกชอบนะบอกชอบมากเลยว่าอยากอยากให้มีทุกวันเลย อย่าหยุดนะบางคนก็กลัวจะหยุดเหมือนกันนะ โอ้บอกโอ้ดีมากเลยเนี่ยเห็นออกได้ทุกวันเนี่ยโอ้ดีมากนะทีมงานดอกไม้บานเนี่ยจัด ดีจริงๆเลยยิ่งช่วงนี้ไปนั่งไม่ค่อยได้นะ ได้มาแบบนี้โอ้ดี บอกจิตดีสงบมากนะพอฟังเสร็จเรียบร้อยได้นั่งสมาธิเนี่ย ใจดิ่งเข้าไปข้างใน สงบจริงๆมีความสุขมากเลย โอ้ฟังแล้วก็ ดีฮะฟังแล้วก็ชื่นใจว่าเออ เราได้ทำได้ปฏิบัติ ได้ผลในการปฏิบัติจริงๆและบางคนก็ชอบธรรมะที่มา แสดงเนี่ย บางทีถ้าบางทีไปฟังที่อื่นก็บางทีก็จดไม่ทันกัน แต่นี้ปุ๊บเห็นปุ๊บเลยแคปหน้าจอไว้เลย เออเป็นข้อความดีๆ ที่จะได้มาทบทวนได้บ่อยๆงั้นเราก็มาฟังกันต่อนะฮะ ตอนนี้ตอนใจเราต้องหยุดนิ่ง โอวาทธรรมปฏิบัติของหลวงพ่อธรรมชโย ใจคนอื่นเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจ ให้สำรวจใจตนเอง ให้เอาใจหยุดใจนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายของตัวเราเอง ใจคนอื่นเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจ คือบางทีเรานั่งสมาธิฝึกสมาธิเรา มักสนใจคนอื่นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะคนนั้นนั่งเป็นไงคนนี้นั่งเป็นไงพี่คนนั้นนั่งเป็นไงป้าคนนั้นนั่งเป็นยังไงเนี่ย เออสนใจว่าคนนั้นเขานั่งดีงั้นนั่งไม่ดีอย่างนี้อะไรเราบางทีไปวิจารณ์เขา ลืมดูตัวเองไปฮะ อันใจคนอื่นเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจ แต่ถึงบอกเนี่ย ให้สำรวจใจตนเอง ดูใจเราเองดีกว่า ดูใจเราเองประเสริฐนัก ดูข้าวดูของดูเพชรดูพลอยยังไม่ประเสริฐนะ ดูจิตใจเราประเสริฐ เป็นการฝึกจิตให้เราผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ดูใจเราดีกว่าดูจิตเราดีกว่า ให้เอาใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายของตัวเราเอง เกิดสำรวจใจด้วยการเอาใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเรา เป็นสุดยอดการสำรวจเลยนะ จะสำรวจเข้าสำรวจของสำรวจตึกสำรวจคนสำรวจประชากรอะไรก็ตามทีเนี่ย ก็สู้ สำรวจจิตใจเราเองไม่ได้ วิธีสำรวจจิตใจก็ต้องเอาใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราเนี่ย ใจหยุดใจนิ่งใจหยุดใจนิ่ง สำรวจว่าใจเราหยุดหรือยัง ใจเรานิ่งหรือยัง สำรวจว่าใจเราสงบไหม สำรวจว่าใจเราสว่างไหม เหล่านี้เป็นต้นนะนะ นั้นสำรวจใจเราดีกว่า สำรวจใจว่าวันนี้เราละเอียดไหมวันไหนเราทำไมจิตมันหยาบอย่างเงี้ย สำรวจใจเราดีกว่านะดูใจเราอย่าไปดูอย่างอื่นสนใจเราดีกว่าอย่าไปสนใจคนอื่นนะ ความมืดจะสลายไป เมื่อใจหยุดนิ่ง ในการฝึกสมาธิแรกๆทุกคนก็มืดหมด หลับตาแล้วมืด น้อยคนเนี่ยหนึ่งในล้านหลับตาแล้วสว่างเลยก็มีเหมือนกันนะแต่น้อยอ่ะส่วนมากก็หลับตาแล้วก็มืดหมด บางคนเลยสงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะหายจากมืดสักที หลับตาทีไรมืดทุกทีอย่างเงี้ย ตอบไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆ ความมืดจะสลายไปเมื่อใจหยุดนิ่ง คือพอเรา หลับตาแล้วใจแล้วความมืดมันเกิดขึ้นมาเนี่ยใจเห็นความมืดเนี่ย ก็นิ่งไปเรื่อยๆฮะนิ่งสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่บ่นไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยนิ่งๆ พอนิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวความมืดจะสลายหายไป กลายเป็นความสลัว คือสว่างน้อยๆก็เลยสลัว แต่สลัวน้อยๆสลัว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทั่งความสลัวสลายหายไปเลยกลายเป็นความสว่าง สว่างเพิ่มขึ้นสว่างเพิ่มขึ้นสว่างเพิ่มขึ้นสว่างแล้วสว่างอีก สว่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย สว่าง ให้ความมืดหายไปได้ นะด้วยการหยุดการนิ่ง ทำอย่างไร จึงจะประคองใจ ให้หยุดนิ่งได้นานๆมีวิธีเดียวคือ จงประคอง แล้วก็ทำบ่อยๆทำตลอดเวลา ตรงจุดที่ได้ แต่ถ้าหากมันหลุดไปก็ช่างมัน ไม่ต้องไปเสียดายเสียใจ หลุดไปเราก็เฉยๆ เริ่มต้นใหม่ แต่ต้องสังเกตให้ดีว่าทำอย่างไร ถึงมาได้จุดที่เบาสบาย แล้วมันโล่งโปร่งเบา ตรงนี้ต้องสังเกตนะ สังเกตแล้วจำตรงนี้ให้ได้นะ ถ้าบอกวิธีการที่จะทำได้ต่อเนื่อง เราต้องประคองใจนะ ทำอย่างไรจึงจะประคองใจ ให้หยุดนิ่งได้นานๆ คือพอนั่งสมาธิไปเรื่อยๆทำพอเป็นแล้ว จะมีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งมีช่วงหยุดช่วงหยุดช่วงนิ่งแล้ว มีช่วงที่หยุดช่วงที่นิ่งได้นะ ที่ทำไงให้ ช่วงนั้นนะมันยาวขึ้น ช่วงแห่งการหยุด ช่วงแห่งการนิ่งยาวขึ้น มากขึ้นเนี่ย เขามีวิธีเดียวคือจงประคอง คือประคองอารมณ์นั้นน่ะประคองใจอย่างนั้น แล้วก็ทำบ่อยๆทำตลอดเวลา เราทำแบบนั้นน่ะบ่อยๆตลอดต่อเนื่อง ตรงจุดที่ได้นะ แต่ถ้ามันหลุดไปก็ช่างมัน เราประคองตรงนี้อยู่ที่ศูนย์กลางกายแล้วมันหลุดไป ไปคิดแล้วไปฟุ้งแล้วก็ช่างมันไม่เป็นไร ท่านก็ย้ำว่าไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปเสียใจ ช่างมัน หลุดไปเราก็เฉยๆเริ่มต้นใหม่ หลุดไปก็ช่างมันนะ เฉยๆที่เมื่อกี้ เราได้มาเนี่ยมันก็ยังเคยได้เลยยังได้มาได้เลย งั้นหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาใหม่ได้ แต่ก็บอกว่าแต่ต้องสังเกตให้ดีว่าทำอย่างไรถึง มาได้ที่จุดที่สบาย จุดที่เบาสบาย และมันโล่งโปร่งเบา ตอนนี้ต้องสังเกตนะสังเกตแล้วจำตรงนี้ให้ได้นะ เจอจุดที่ดีอ่ะเรามาถึงได้ยังไง ทำยังไงถึงเบาได้ทำยังไงถึงสบายได้ ทำไมถึงจะสว่างนะสว่างโล่งโปร่งเบาสบายเหล่านี้ ก่อนมาถึงตรงนี้เราทำอย่างไร แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แม้คนเดียวกันบางทีก็ยังยังไม่เหมือนกันในแต่ละวันเลย แล้วแต่อารมณ์เราอะ บางวันก็ต้องดูดอกไม้ก่อน ดูดอกไม้ให้สบายอกสบายใจ บางวันก็ต้องนึกถึงบุญก่อน บางวันก็ต้องกราบพระก่อน บางวันก็ต้องนอนก่อนนะนอนที่อิ่มแล้วลุกขึ้นมานั่งแล้วมันดีอย่างเงี้ย ก็สังเกตดูว่าเราทำยังไง ปรับให้เหมาะสมในจิตใจเราในแต่ละวันแต่ละช่วง ก็จะก้าวหน้าได้ ที่ขยันแต่ยังทำไม่ได้ เพราะยังทำไม่ถูกวิธี ซึ่งหลักมีอยู่ว่า ต้องหยุดนิ่งอย่างสบาย ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เหมือนเรา เอาด้ายสนเข็ม หนักไปก็ไม่ได้ เบาไปก็ไม่ดี มันต้องพอดีพอดี ก็คือบางท่านบางคนรักธรรมะและรักการนั่งสมาธิและ ก็เลยเพิ่มชั่วโมงนั่งตัวเอง นั่งสองชั่วโมงต่อวันบ้างสามชั่วโมงต่อวันบ้าง แล้วยังสมาธิจิตก็ยังไม่ดีเนี่ย ท่านก็ให้สังเกตตรงนี้นะว่าที่ขยันแต่ยังทำไม่ได้เพราะยังทำไม่ถูกวิธี คือขยันนั่งได้คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่มาสังเกตดูว่าทำถูกวิธีไหม ต้องได้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วย ร้อยคะแนนตรงนี้ด้วยนะ หลักก็มีอยู่ว่า ต้องหยุดนิ่งอย่างสบาย เราทำหยุดทำนิ่งเนี่ยเราหยุดอย่างสบายไหม เรานิ่งอย่างสบายไหม ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เราตึงไปไหมบางทีเราตั้งใจว่าที่เรา รักการนั่งเห็นคุณค่าในการนั่งมีความเพียรในการนั่ง ก็เลยตึงเกินไปฮะ ตึงไป นึกดวงก็ตึงไปนึกองค์พระก็ตึงไป ที่ นึกตรงนี้ไม่ออกก็นึกดอกไม้ก็ได้ บางทีดอกไม้ที่เราโปรย ต้อนรับพระธรรมยาตราแบบนี้ นึกเป็นภาพนี้นึกได้ ก็นึกไปสบายๆอย่าให้ตึงเกินไปฮะ ไม่หย่อนเกินไป ถ้าเกิดทำหย่อนไปปล่อยเกินไปจะนั่ง หลับไปเลย นั่งชั่วโมงก็หลับไปสักห้าสิบเก้านาทีอย่างนั้นนะ ก็หย่อนไปฮะ ก็ต้องปรับไปไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เมื่อเราเอาด้ายสนเข็ม หนักไปก็ไม่ได้เบาไปก็ไม่ดี มันต้องพอดีพอดี หนักไปคือตั้งใจแรงเกินไปฮะตั้งใจจะสนเข็มแรงเกินไป จิ้มไปแรงๆก็เอาไม่ได้ ได้ก็พับได้ก็งอ ได้ก็ไปชนเหล็กอย่างเงี้ยไม่ได้ เบาไปก็ไม่ได้เบาไปก็ยังไม่ทันเข้ารูเข็มเลยก็ไม่ได้ฮะ มันก็ต้องพอดีพอดี แต่เราต้อง ขยันไม่พอนะฮะ ก็ต้องทำให้ถูกวิธีด้วย นะสังเกตดูนะ ถูกวิธีทำไงหยุดนิ่งอย่างสบาย นะตึงไปไหมหย่อนไปไหมก็สังเกตตรงนี้ ไม่ว่าประสบการณ์อะไรเกิดขึ้น หนึ่งอย่าสงสัย สอง ไม่ต้องไปสังเกตอะไร ทำเฉยๆดูไปเรื่อยๆเหมือนผู้ที่เจนโลก ดูด้วยใจเป็นปกติ ไม่คิดอะไร ไม่ยินดียินร้าย ต้องทำอย่างนี้นะ คือนั่งสมาธิไปถึงจุดหนึ่งก็มีประสบการณ์ประสบการณ์ก็หลากหลายอะ หลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย ท่านก็สอนว่าหนึ่ง เนี่ยไม่ว่าประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นนะหนึ่งอย่าสงสัย เช่นนั้นแล้วสว่างเนี่ยก็อย่าไปสงสัยเอ๊ะมันสว่าง ข้างในสว่างข้างนอกสว่างจากซ้ายสว่างจากขวาเอ๊ะมันไฟดวงนั้นไฟดวงนี้ใครมาเปิดไฟอะไรไหมเนี่ย ถ้าสงสัยแบบนี้ปุ๊บหลุด ใจหลุดแล้ว เราหลับตาแล้วอะแสงสว่างอะไรมันลอดมาไม่ได้หรอก งั้นเราสว่างให้นิ่งๆเฉยๆดูเฉยๆหนึ่งอย่าสงสัย สองไม่ต้องไปสังเกตอะไร อย่าไปสังเกตมากเกินไปไปดูว่ามันอะไรยังไง พอแบบนั้นปุ๊บใจคิดไง ใจเราจากละเอียดเนี่ย จะถอนมาหยาบ หยาบเพื่อมาคิด มาไตร่มาตรองมาตรึกมานึกว่ามันอะไรยังไง ต้องทำเฉยๆดูไปเฉยๆดูไปเฉยๆไม่ต้องคิดอะไรอ่ะเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์เนี่ย มีพระให้ดูแล้วก็ดูเฉยๆอย่าไปสงสัยอะไรมากเลยว่าไปสังเกตเยอะ ไม่ใช่ฝึกใหม่ๆเห็นองค์พระปุ๊บก็สังเกตดูโอ้ท่านมีจอมกระหม่อมไหมท่าน มีผมกี่เส้นมีกี่กระดด มีขดวงกี่วงอะไรเหล่านี้นะ ไม่ต้องไปสังเกตละเอียดอย่างขนาดนั้น ดูรวมๆไปก่อน ดูรวมๆบางทีเป็นเขาเป็นโครงก็เอาแล้ว อย่าไปพยายามไปเพ่ง มากให้ไปดูว่าโอ้เขาโครงนี้เป็นองค์พระแน่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสังเกตอย่าไปสงสัยเนี่ยสองข้อไหม ทำเฉยๆดูไปเฉยๆเหมือนผู้ที่เจนโลกดูด้วยใจเป็นปกติไม่คิดอะไร เหมือนเห็นก็ รู้เรื่องรู้ราวโลกแล้วผ่านโลกมาเยอะแล้ว ก็ปล่อย ปล่อยเฉยๆเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเห็นมาเยอะ ก็ปล่อยแล้วอ่ารู้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ท่านก็เฉยๆ รู้แล้วรู้ขึ้นต้นแบบนี้ลงท้ายยังไง ท่านก็ดูเฉยๆได้ เมื่อเราเนี่ยต้องดูด้วยใจเป็นปกติดูธรรมะภายใน ธรรมะภายในจะเป็นอะไรก็ตามทีดูให้ใจเป็นปกติไม่คิดอะไร ดูดวงดูพระกลายเป็นใบไม้เป็นดอกไม้ ก็ดูเฉยๆ อย่าไปสงสัยอะไรมากอย่าไปคิดอ่ะเห็นใบไม้เอ๊ะใบอะไรยังไงพอคิดจิตจะหยาบ จะหลุดจะหาย ถ้าไม่สงสัยแล้วก็จิตจะเดินหน้าต่อ ไม่ต้องไปสังเกตอะไรมากไม่ต้องไปสังเกตที่ใบมันเขียวยังไงใบมันมีแฉกกี่แฉกอะไรยังไง อย่าไปสังเกตดูเฉยๆดูเฉยๆอ่ะ นิ่งๆเฉยๆดูรวมๆปกติธรรมดาไป ไม่คิดอะไร พอเราไปคิดอะไรปุ๊บจากใบไม้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนไปเลยจะนำพาใจไปสู่ความหยุดความนิ่งได้ ก็ใหม่ๆใจยังหยุดไม่สมบูรณ์น่ะก็เห็นภาพนั้นภาพนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาเนี่ย ประสบการณ์อะไรจะเกิดขึ้นมาก็ต้องอย่างที่ว่าไม่สงสัยไม่ไปสังเกตอะไร ดูด้วยใจเป็นปกติไม่คิดอะไร ไม่ยินดียินร้ายต้องทำอย่างนี้นะ ไม่งั้นเราจะคิดอะคิดก็ยินดียินร้ายแล้วเกิดความยินดียินร้ายดีใจเสียใจ ถูกใจไม่ถูกใจ ขึ้นมาแล้วมารบกวนจิตใจเรา เห็นใบไม้ก็มาคิดนั่นคิดนี่ นะชอบไม่ชอบไม่เอาไปอย่างเงี้ยนะไหมจิตก็หยาบจิตก็กระเพื่อม ต้องไม่คิดอะไร นิ่งๆเฉยๆเรื่อยไป แต่ธรรมะเราจะก้าวหน้านะ ต้อง อย่าสงสัย ดูนิ่งๆเฉยๆไปไม่ต้องสังเกตอะไรมาก นิ่งๆดูรวมๆไปก่อน นิ่งๆสบายๆไปเป็นหลักเลย ตั้งใจหยุดนิ่งเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆคือหลวงพ่อธรรมชโยเราก็เป็นสุดยอดวิปัสสนาจารย์จริงๆเลย หลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโลพระผู้ปราบมารนะ ท่านสอนนะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ทำใจหยุดทำใจนิ่งเป็นตัวสำเร็จเลย หยุดอย่างเดียวหยุดแค่กระพริบตาเดียวบุญมากมายมหาศาลเลย บุญสร้างบทวิหารอะไรสู้ไม่ได้เลย สู้ใจหยุดแค่นิดเดียวแค่กระพริบตาเดียวไม่ได้ นั่นหยุดอย่างเดียวเนี่ย นี่พอใช้ว่าหยุดอย่างเดียวคำเดียวเนี่ยบางท่านบางคนไม่เข้าใจฮะ หลวงพ่อธรรมชโยก็เลยขยายความว่านิ่ง อธิบายอ้าวให้ทำใจหยุดนะ ทำไม่ถูกบางท่านบางคนนะทำไม่ถูกเลย อ่างั้นโยมมาทำใจนิ่งนะ เออทำได้ บางคนบอกว่าอ้าวโยมทำใจหยุดนะอ่าไม่ได้ โยมทำใจนิ่งนะ ก็ไม่ได้ งั้นโยมทำใจเฉยๆได้ไหม เออเฉยๆได้ งั้นทำใจเฉยๆไป ก็สังเกตดูไหมท่านก็จะเอาคำมาขยายขยายให้เราเข้าใจเข้าใจมากขึ้น อ่าทำใจหยุดหยุดไม่ได้ทำใจนิ่งทำใจไม่นิ่งได้ไม่ได้ทำใจเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆ เป็นหัวใจให้เราเข้าถึงธรรมได้นะ แล้วพอก็สอนต่อนะ วิธีที่ดีที่สุด ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆแล้วมันก็เป็นไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ ค่อยๆ ปล่อยลงไป เบาๆสบายๆ เกิดการฝึกสมาธิ ถ้าเราทำทำไปแล้วนึกอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำไง ถ้าบอกเลยวิธีที่ดีที่สุดทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆนี่ง่ายเลยฮะ นึกอะไรไม่ออกจะแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้แก้ฟุ้งแก้ยังไงแก้ตึงแก้ยังไง นึกอะไรไม่ออกทำเฉยๆทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆแล้วมันก็เป็นไปเอง คือหยุดเป็นตัวสำเร็จไง ใจก็จะเป็นไปเองพัฒนาไปเอง ใจจะไหลเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายเอง แล้วมันก็เป็นไปเองอย่างเป็นธรรมชาติถ้าเป็นไปเองธรรมชาติเป็นอย่างนั้นแหละ ค่อยๆปล่อยลงไปเบาๆสบายๆแต่ใจเราก็ไหล เข้าไปสู่กลางกายได้ เป็นธรรมชาติเอง แล้วเราจะไปกังวล อย่าไปกังวลนะว่าเอ๊ะจะทำยังไง ทำอะไรไม่ถูก นิ่งๆเฉยๆเข้าไว้ หยุดนิ่งเฉยๆเข้าไว้ทำเฉยๆเข้าไว้ ใจก็ไหลมาสู่กลางกายเอง แต่ใจก็ใส ได้ใจสว่างได้ วิธีการเข้าถึงพระธรรมกายภายใน สู่สำเร็จคือ ต้องโล่ง โปร่ง เบา สบาย หยุดนิ่งเฉยเบาๆ เดี๋ยวมันก็เลื่อนลงไปเอง แต่ก็แนะนำเทคนิควิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการเข้าถึงพระธรรมกายภายใน สู่สำเร็จคือต้องโล่ง โปร่ง เบา สบาย หยุดนิ่งเฉยเบาๆ นี่คือสูตรสำเร็จนะ ต้องโล่ง อันถ้าเกิดทึบอ่าไม่ใช่แล้วต้องปรับนะปรับให้มันโล่ง ปรับให้มันโปร่งให้มันโปร่งๆให้เบาๆให้สบายๆ หยุดนิ่งเฉยเบาๆพอทำนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวใจเลื่อนเข้าไปสู่ศูนย์กลางกายเอง พอศูนย์กลางกายก็เตรียมพร้อม รอต้อนรับจิตใจเราตลอดเวลาเลย งั้นให้หยุดให้นิ่งเฉยโล่งโปร่งเบาสบายนะ นะทำงี้เรื่อยๆไปฮะ สบายๆนี่แหละสุขสำเร็จในการเข้าถึงธรรมแล้ว อย่าคิดว่าเฉยๆแล้วไม่ได้อะไร อย่าคิดว่านั่งแล้วโล่งๆโปร่งๆเบาๆไม่ได้อะไรโอ้ได้เยอะเลย เยอะมาก ให้ต่อเนื่องตอนนี้ทำให้ต่อเนื่องนะให้โล่งต่อเนื่องโปร่งต่อเนื่องเบาต่อเนื่อง สบายต่อเนื่องหยุดต่อเนื่องนิ่งต่อเนื่อง เฉยต่อเนื่อง เดี๋ยวเข้าถึงธรรมได้ ยิ่งหยุด ยิ่งเร็ว อย่าลืมคำนี้ นี่คือหลัก ของการปฏิบัติภายใน ยิ่งหยุดยิ่งเร็ว เออแปลกทีเดียวหยุดภายนอกเนี่ย คือหยุดไม่เคลื่อนไหว หยุดภายนอกไม่เคลื่อนไหวแล้วเดินเดินอยู่หยุดเดินก็คือไม่เดินแล้ว ไม่มีการเดินแล้ว วิ่งวิ่งอยู่หยุดวิ่ง ก็ไม่มีการวิ่งแล้ว แต่แปลกหยุดภายในเนี่ยแตกต่างจากภายนอกกลับตาลปัตรกันเลย ใจยิ่งหยุดยิ่งเร็ว ยิ่งหยุดยิ่งเร็วเลยใจจะเข้าไปสู่ภายในอย่างรวดเร็ว จะมีประสบการณ์ภายในอย่างรวดเร็วเลย บางคนไม่รู้อ่ะมีป้าบางคน เนี่ยพระอาจารย์ก็สอนให้หยุดให้นิ่งให้เฉยสบาย ป้าบอกโอ้ ทำไม อีฉันนั่งแล้วไม่หยุดเลยอ่ะบอกเอ้าป้าเป็นไง ไม่หยุดเลยมีแต่องค์พระขึ้นมาเรื่อยๆเลยมีแต่องค์พระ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  อีฉันก็บอกองค์พระว่าหยุดหยุดหยุดเนี่ยพระอาจารย์พี่เลี้ยงสอนนะให้หยุดหยุดหยุดเนี่ยนะ องค์พระถ้าไม่ยอมเลยไม่ยอมหยุดเลยต้องขึ้นมาเรื่อยๆเลย ก็เลยบอกนะโยมป้าไปบอกว่าเนี่ย ไอ้หยุดที่นี่มันถึงหยุดใจใจหยุดนะใจหยุดแล้วป้าใจหยุดแล้ว ใจหยุดแต่ประสบการณ์ไม่หยุด ใจหยุดแล้วประสบการณ์ไม่หยุด นะยิ่งหยุดยิ่งเร็วอย่างพ่อว่าไว้ ยิ่งหยุดมาก็เร็วขึ้นมามากเลยประสบการณ์ภายใน ขึ้นมาเนี่ยเช่นไหลเข้าไปก็ไหลเร็วเข้าไปในกลางเลย วัดเข้าไปในกลางเลย นี่คือหลักของการปฏิบัติภายในมันเป็นอย่างเงี้ยยิ่งหยุดยิ่งเร็ว ท่านอย่าตกใจ อย่าไปชะลออย่าไปชะงักอย่าไปหยุด ประสบการณ์ ให้หยุดใจแต่ไม่ได้ให้หยุดประสบการณ์ หยุดใจได้แต่ประสบการณ์ภายในก็เร็วเลยเร็วได้ เช่นถูกดึงดูดเข้าไปสู่ภายในเช่นมีดวงขึ้นมาเร็วๆมีองค์พระขึ้นมาเร็วๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะ ยิ่งหยุดยิ่งเร็ว ถ้าหยุดเองมาเองเขียนเองชัดแจ๋ว วิเศษที่สุด นี่คือหยุดสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพูดถึงการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมถ้า เราหยุดใจนิ่งๆแล้วมีประสบการณ์เองเงี้ยอ๋อนี่ดีที่สุดเลย ตอนนั้นบอกว่าถ้าหยุดเอง มาเองก็คือแสงสว่างมาเอง ดวงมาเององค์พระมาเองเป็นต้นนะนะ เห็นเองเห็นเองโดยที่เราไม่ได้ไปกังวลไปในการนึกในการตรึกเหล่านั้นเนี่ย เราชัดแจ๋วเลยเนี่ย วิเศษที่สุดเลย ถ้าเราหยุดใจได้เอง ธรรมะภายในมาเอง เราก็เห็นได้เองชัดแจ๋วเลย ดวงใสองค์พระใสเนี่ยวิเศษที่สุดเลย นี่คือหยุดสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใจหยุดแล้ว ใจหยุดเออแรกๆไม่มีอะไรพอใจหยุดนิ่งเรื่อยๆไป ประสบการณ์ไปไหนก็เกิดขึ้นมานี่แหละ วิเศษที่สุดเลย แล้วก็ทำเรื่อยไปนะทำให้เจอประสบการณ์นี้ให้ได้ ประสบการณ์นี้ได้ทุกคนเราให้ฝึกนะฝึกฝนไป การที่องค์พระ หรือดวงธรรม ผุดเกิดขึ้นมาแล้วนั้น เป็นเครื่องวัดว่า ใจเริ่มหยุดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ความสุขเต็มที่ เราก็ดูต่อไปเรื่อยๆอย่างสบายๆเดี๋ยวภาพนั้น ก็จะดึงไปสู่จุดแห่งการหยุดนิ่ง ที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย ท่านสอนนะนั่งธรรมะไปแต่เนี้ยประสบการณ์ภายในเริ่มดีแล้วดีขึ้นแล้วดีมากขึ้นแล้ว เห็นดวงเห็นองค์พระผุดขึ้นมาเนี่ย การที่องค์พระหรือดวงธรรมผุดขึ้นมา เป็นเครื่องวัดว่าใจเริ่มหยุดร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็คือดีเลยนะอันนี้ดีดีแล้วเนี่ย แต่มันดีกว่านี้คือท่านก็จะสอนให้ดีกว่านี้ไง แล้วก็ทำต่อไปฮะให้ดวงให้องค์พระผุดขึ้นมา สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ความสุขเต็มที่ เคยเห็นดวงเห็นพระหรือไม่เห็นอะไรก็ตามทียังไม่มีความสุขเต็มที่เนี่ย เราก็ดูต่อไปเรื่อยๆอย่างสบายๆต้องดูดูประสบการณ์ภายในนะใช้ใจดูนะ ใจรับรู้ข้างในเรื่อยๆไป เดี๋ยวภาพนั้นก็จะดึงไปสู่จุดแห่งการหยุดนิ่ง ที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มันก็ค่อยเป็นค่อยไปแหละอย่าไปกังวลเนี่ย สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เดี๋ยวก็โอ้โหมีทับทวีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สนุกสนานเลยธรรมะภายในนะ ถ้าเราต้องขยัน มีความเพียร ทำต่อเนื่อง นะไม่ประมาทอะไรเลยนะ หยุดนิ่งเฉยเบาสบายสังเกตใจเราดีกว่าอย่าไปสังเกตใจใคร ให้รู้เรื่องใจเราดีกว่าอย่าไปรู้เรื่อง ใครรู้เรื่องใจใคร รู้เรื่องคนอื่นใจเราไม่ประเสริฐหรอกนะรู้เรื่องใจเรา หยุดใจเรานิ่งอันนี้ใจเราประเสริฐกว่าใจบริสุทธิ์กว่า ใจผ่องแผ้วกว่า มารับรู้เรื่องจิตใจเรา มาปรับปรุงจิตใจเรา มาพัฒนาจิตใจเรา ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก พัฒนาการก็จะเกิดขึ้นมา ประสบการณ์เกิดขึ้นก็อย่าไปลังเลอย่าไปสงสัย อย่าไปจ้องสังเกตในวินาทีนั้นนะนะ สังเกตต้องสังเกตตอนหลังเมื่อเลิกแล้วอะ ขณะที่เห็นปุ๊บก็จะไปสังเกตธรรมะเราเกินไป ให้ดูนิ่งๆเฉยๆสบายๆเรื่อยไป ประสบการณ์ก็จะถูกต้อง แล้วถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกต้องทับทวีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หยุดมากขึ้น หยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดมากขึ้นไป โอ้สนุกสนานเบิกบานสำราญใจ ไม่มีอะไรสนุกเท่าใจหยุดนิ่งแล้ว งั้นฝึกต่อไปนะนิ่งต่อไป ให้ทุกท่านทุกคนสมหวังสมปรารถนา ทำใจหยุดนิ่ง ได้ทุนหน้ากันทุกคนเลย ขอเจริญพรนะ